โอ้โห
หลามไก่บ้าน เป็นเมนูพิเศษที่นิยมทำกินกันตามท้องทุ่งหรือในป่าเขา เริ่มจากการตัดลำไผ่เพื่อนำมาทำภาชนะบรรจุเนื้อไก่ที่นำไปเผาไฟ ก่อไฟต้มน้ำร้อนถอนขนไก่ให้สะอาดแล้วนำมาสับเป็นชิ้นๆ ไก่ที่นิยมนำมาทำเมนูหลามไก่ ส่วนมากเป็นไก่พื้นเมืองที่ชาวบ้านเลี้ยงอยู่ทั่วไป เนื้อแน่นและรสชาติอร่อย นำเครื่องเทศที่โขลกบดรวมกันไว้แล้ว ซึ่งประกอบด้วย หัวข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก และเครื่องปรุงรสในครัว คลุกเคล้าให้เข้ากับเนื้อไก่ การทุบหัวตะไคร้ใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่ก่อนใส่เนื้อไก่ จะเป็นการเพิ่มความหอมอย่างมากให้กับเนื้อไก่ เสร็จแล้วนำกระบอกไปเผาไฟ เร่งให้ความร้อนติดต่อกัน ประมาณ 40 นาที หลามไก่จะมีกลิ่นหอมและอร่อยมาก นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งของไทเลย ที่นิยมทำกินกัน คลิปต่อไป รอชมการทำหลามปลาช่อนนา ที่หาตามท้องทุ่งบ้านนาเรา เร็วๆนี้ค่ะ